มาแล้วครับ ขบวน ห้าห้าห้า นะครับ ไม่รู้ได้หัวอะไรนะครับ ดูเหมือนจะเป็นอัลสตอมอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอให้เข้ามาใกล้ๆหน่อย น่าจะใช่นะครับ อัลสตอมนะครับผม กำลังจะผ่านตรงที่ผมถ่ายนี่ เจ็ดโมงพอดีนะครับ มาแล้วครับ ได้อัลสตอมนะครับ ก็ขอรอเปิดบีดนะครับ ก็ขอรอโบกมือทักทายนะครับผม โอ้ ตู้คอนเทนเนอร์อะไรครับเนี่ย สีขาวล้วนเลยนะครับ